หนึ่งในตัวที่ผมให้เป็นตัวที่เล่นยากที่สุดในเกมเลย ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Partisan หรือว่า Partisan นั่นเอง ตัวนี้เป็น unit ของฝั่งโซเวียตนะ ชื่อก็บอกเลยว่า Partisan มันไม่ใช่ทหารนะ มันคือชาวบ้านนะ ข้อดีของหน่วยนี้เลยก็ เออน่าจะไม่มีนะ เอาจริงมันก็มีนะ มันก็มี skill ล่องหน แล้วก็มองไกลกว่า unit ปกติเล็กน้อย แล้วก็เห็นเป็นชาวบ้านอย่างนี้ ดี พี เอส เยอะกว่า conscript อีกนะ ดูจากกราฟ ดี พี เอส เทียบได้เลย ก็เพราะอะไรก็ยังไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะปืน อ่า ปืนที่มันใช้มันเป็นปืนคาเก้าแปดเนาะ ไอ้ conscript มันใช้ปืนโมซินนะ ปืนโมซิน damage สิบสอง ไอ้คาเก้าแปดนี่ damage สิบหกนะ ก็เดี๋ยวเราลุยเลยกับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเล่นเป็นหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวใส่ commander นี่เลย Partisan Tactic เป็นเอ่อกองกำลังโซเวียตติดอาวุธนะ ที่ทำงานร่วมกับหน่วย Partisan กองกำลังชาวบ้าน Partisan นะ stat คร่าวๆก็พอๆกับ conscript เลย ยิงแรงกว่า conscript ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมค่าหลบก็พอๆ conscript นะ แถมคนในหน่วยก็น้อยกว่าด้วย ทำให้ตัวมันเนี่ยตายง่ายก็โทษนะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือตัวมันล่องหนได้เนาะ อันนั้นน่าจะข้อดีข้อเดียวแล้ว <laughs> ที่ผมเห็นนะ ผมเล่นบ้านเพนอลกัน สร้างตรงนี้เลย เดี๋ยวช่างอีกตัวนี้เอามาไล่ยึดนะ ยึดซ้ายมือ ยึดสองจุดแล้วก็เดี๋ยวขึ้นบ้านแคมป์เฮ้ยฝั่งนู้นเล่นโวกนะ เออดีแล้ว เหมือนจะไม่เล่นคูบูนะ ไอ้รถสองร้อยบาท สองร้อยมันพาว ไม่ยิงอย่างแรง นี่ขึ้นบ้านแคมป์รอ เพโนมาแล้ว เฮ้ย ยังไม่มีใครมา ไล่ยึดก่อน เอ้า วินโน เฮ้ย มันมาฝั่งบนเฉยเลย ช่าง เฮ้ย กลับบ้าน นึงวิ่งชาร์จ อันนี้เดี๋ยวยึดดาวแล้วกัน เพโนไปยิงเนี่ย เพโนสองกองพอแล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวเก็บออก อันนี้ Partisan หลบหลังพุ่ม โอเค วิ่งชาร์จได้ยิงได้อยู่ปะ เออ ยิงชนะอยู่นะ เจอปืน เอส วี ที นักโทษต้องปืนเดียวคอนสกิป โอเค ขวานี่เคลียร์แล้ว ด้านล่างน่าจะเป็นโวกสองกอง ช่างขึ้นบ้าน
Call upon local
Partisan มาแล้ว
comrade commander.
ออกตรงไหนดี ออกตรงนี้นั่น
The partisans are here to join the battle.
สั่งไว้เลขสาม
Not Russians, but they will
ติดแพนเตอร์เช็คแล้วเนาะ กันไลท์แทงด้วย ข้างบนมา
Forces are neutralizing a sector.
นี่ ตรงนี้ก็มา
Partisans ready to join forces with us.
ตีฝั่งนู้นถอยหมด อันนี้แคมป์รอ ดาวแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ออกมายึด
The partisan squad has already is falling into enemy hands.
จริงๆปืนขาก็แปลกแล้วยิงแรงนะ เดี๋ยวลองยิงดู วิ่งหนี
We are losing supplies to the enemy.
ไปไปไปถอยถอย เดี๋ยวมันน่าจะมาลุมนะ ตัวมันยิ่งบางๆอยู่ ยิงไม่โดนนะว่าจะยิงแรงกว่านี้เนี่ย ขวานี่มาเพียบเลย อุ้ยมันเอาโอ้ยมันออกวกมาเพิ่ม เดี๋ยวเราขึ้นบ้านไลท์แท้งก่อน เดี๋ยวเอาที่เจ็ดสิบมาเล่นนะ เอามาช่วย Partisan
Supply sector under attack.
The enemy has taken our supply sector. You can now use camouflage to ambush the enemy.
ดูดิ เพนอลแม่งอย่างแรง โอเคที่เจ็ดสิบ นี่ไปยึดนี่ เดี๋ยวติดปืนไฟด้วย กองนึงนะ ฝั่งนู้นเล่นแคมป์ในโคเวอร์ ทำไมยิงไม่โดนเลย เฮ้ย โวกแม่งยังเยอะ
T seventy light tank has arrived.
ทีเจ็ดสิบมาแล้ว ยิงเนี่ยยิงโคเวอร์ทิ้ง โอ้ลืมดู
Troops have been lost. The enemy is encroaching on our territory.
ไว้เลยกองหนึ่ง เดี๋ยวออกไพสันแทนแล้วกัน ติด
We have an isolated sector.
ปาปชาสักกองหนึ่ง
Partisans have joined the fight. There are local partisans ready to join forces with us.
ตรงนู้นออก เอ ที มา ต้องมานั่ง ดีนาย cover
We will secure it for the people.
ไปสันกองนี้ไปยึดนี่นั่น เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้
Local spies are ready to reveal enemy positions.
เฮ้ย นึกว่ามันจะไม่ถอยเนี่ย เอาจริงเราน่าจะยิงแพ้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห มีเชอร์เวียตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมดู กับระเบิดลูกนึง สองลูกเลย หลังกระสอบทราย จริงๆไม่ค่อยเล่น <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นคอมพานีนะ เอาจริงเกม อาร์ ที เอส นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลย เล่นไปด้วยพูดไปด้วยลำบากนะ ต้องมาดูแมปดู โอ้โห ต้องไมโครอีก โอ้โห ดูมัน
Enemy forces are capturing our supplies.
ไปกลับบ้าน แม่งมาโคตรเยอะ ว่าดูทรงแล้วไอ้ Partisan นี่ไม่น่าไหวนะ เดี๋ยวเราเอาตัวมันไปแอบ ออกปืนสนามมาด้วย เดี๋ยวเล่นอ้อมแมปแล้วกัน Partisan เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเล่นคัตยูชา มันพาวเหลือ เอาจริงอยากเล่นบ้าน เอ็ม จี ด้วยเนี่ย โอเค ยิง cover ช่างที่เหลือมายึดตรงกลางแล้วกัน ฝั่งนู้นเล่นแคมป์ cover รอเนาะ เอา เอ ที มานี่ละ เดี๋ยวเราเอารถไปเล่นล่าง เฮ้ย นี่ไง วิ่งชาร์จเลย น่าจะไม่ได้ดูปะฝั่งนู้น <laughs> แผ่นจะเช็คล่วงแล้ว เก็บปะโอ้เก็บไม่ได้ แต่ตัวแม่ง เฮ้ยกองกำลังชาวบ้านยึดด้านล่างได้
Enemy forces are capturing our supplies. Supply lines have been cut.
ถอยมาซ่อมกัน นี่เดี๋ยว แผ่นจะเช็คเดี๋ยวแอบแถวนี้มัน ไอ้นี่มา
Enemy forces are neutralizing a sector.
โอเวอร์ไม่ค่อยมีเลย นี่ ไปทำอะไรวะเนี่ย ไม่ได้กดถอย นึกว่ากดถอยไปแล้ว แทงปาบาชา แพนเซอร์โฟมา เชอร์เวียนั่นไง
Enemy forces are attempting to capture our territory.
เรามี skill hack map นะ
Our local spies are marking enemy positions, Comrade Commander.
เฮ้ย วิ่งมาทำไมวะเนี่ย พี โฟร์ ไปข้างบน
Our territory is falling into enemy hands.
เรามา เล่นข้างล่างแล้วกัน ก็ค่อยย่องไปเลย เหมือนว่าโยแล้วตอนนี้ แพ้ชนะช่างแม่งนะ นี่เออกระดึบ โยนไฟใส่หัว นี่ยิงหลังด้วย วิ่งหนีเลย เออ นี่ ลองโหนวิ่งชาร์จ เข้าไม่ได้ มีเชอร์เวีย
We are down to one hundred points.
ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ครับก็จบประมาณนี้แล้วกัน ช่วงนี้ไม่รู้จะลงอะไรแล้วก็ลง Company ไป เดี๋ยวรอบหน้าเล่นดีๆแล้ว อันนี้เล่น Commander ตัวไม่ดีอะใครอยากให้เล่นอะไรก็บอกได้นะ ช่วงนี้นึกไม่ออกกลับมาเล่น Company บ้าง เออสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว